หุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้ได้นำมาสองตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของ บี เอช นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ย่อตัวในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทแนวรับไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านของ บี เอช อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะครับแนวต้านถัดไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ บี เอช ปิดที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นห้าสิบสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของ CENTEL นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าโอ้โห upside นี่เปิดกว้างนะครับเรียกว่าให้แนวรับ CENTEL ที่ สี่สิบ บาทนะครับถ้าเกิดว่ายืนไม่ไหวนะเจอกันแนวรับถัดไปอยู่ที่สามสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์สำหรับแนวต้านของ CENTEL อยู่ที่สี่สิบสองบาทถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันนะครับที่สี่สิบสี่บาทนี่คือแนวต้านถัดไปซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ CENTEL ปิดที่ สี่สิบบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับเรียกว่าถือว่าเป็นอะไรที่ เราต้องมานั่งติดตามกันครับตรงนี้สำหรับตัวของ CENTEL เองนะฮะซึ่งในแง่ของตัวของราคาหุ้นเองก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าปิดก็สี่สิบบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ กล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบ ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสาร แบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม